รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้ช่วง Sunday Focus กองทุนด้วยรักและห่วงใยได้นำกองทุนไปบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมกับมอบทุนเพื่อเยียวยาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บในการปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และในช่วง Sunday Variety ธิดาแรงงานประจำปี 2556 ได้เข้าร่วมกิจกรรมงาน 44 ปีหนังสือของพ่อ พร้อมกับรับโล่รางวัลเกียรติยศจากคณะท่านองคมนตรีด้วยค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
จะไปที่ไหน ขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ
คอลเซ็นเตอร์ 1348
ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท.
กองทุนด้วยรักและห่วงใยต่อยอดมาจากโครงการเราจักทำความดีเพื่อถวายแด่ในหลวงดำเนินการมาตลอด 5 ปีจนกระทั่งพลตำรวจเอกวุฒิโพเวศรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงวาระของการเกษียณอายุราชการแต่ความห่วงใยของพลตำรวจเอกวุฒิโพเวศพึงมีต่อตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่เสื่อมคลายครับและตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีทีปารามจังหวัดเลยเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมในการจะระดมเงินเข้าสู่กองทุนด้วยรักและห่วงใย กองพระป่าสามัคคีถวายวิหารจันทสาโรอนุสรณ์จัดตั้งโดยพลตำรวจเอกวุฒิภูเวศและครอบครัว ร่วมด้วย ชมรมเพื่อนวุฒิภูเวศชมรมหมูทอง 2007 และชมรมเพื่อนตำรวจทานข้าววันพุธ ซึ่งร่วมกันจัดเป็นผ้าป่าสามัคคีทอดถวายณวัดศรีทีปารามจังหวัดเลย เพื่อบำรุงรักษาวิหารจันทสาโรอนุสรณ์ศูนย์รวมศรัทธาพุทธศาสนิกชนพึงมีต่อหลวงปู่หลุยจันทสาโร
ครับ มูลเหตุของการที่ สร้าง วิหารจันทสาโรอนุสรณ์ในวันนี้ เนื่องจากเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ 2555 ผมและครอบครัวมีความปรารถนาที่จะสร้างพระเพื่อถวายวัดหรือว่าสถานสำคัญทางพุทธศาสนาขึ้นสักแห่งหนึ่งก็ได้ที่วัดศรีทีปารามครั้นผมสร้างมาแล้วปรากฏว่าที่วัดศรีทีปาราม ต้องการสร้างวิหารจันทสาโรอนุสรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงปู่หลุยจันทสาโร ดังนั้นในปี 2555 ผมและครอบครัวและญาติมิตร ได้รวบรวมทุนมาทอดกฐิน ได้ 6 ล้านเศษได้นำทุน 1 ล้านบาท ไปมอบให้กับตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้เป็นทุนการศึกษาของผู้เสียชีวิต
และด้วยอานิสงส์งานบุญที่วัดศรีทีปารามจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ ท่านพลตำรวจเอกวุฒิภูเวศก็ได้นำเงินบางส่วนจากการทำบุญนำมามอบให้กับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดสามชายแดนภาคใต้
ผมขอฝากเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้คือทุกท่านที่เป็นผู้ พิการทุพพลภาพนะครับพิการมากน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยต้องมาลำบากทีหลังนะครับเมื่อท่านพิการแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านต้องดำเนินการตามพรบสงเคราะห์ผู้ ประสบเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านต้องทำเรื่องขอปลดพิการนะครับแล้วก็ขอสงเคราะห์ตามมาตรา8ณจุดนั้น เขาจะคิดเงินบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพให้นะครับเงินเดือนณที่เกิดเหตุเมื่อท่านรับราชการต่อลาออกเกษียณ วันที่ท่านออกจากราชการท่านจะได้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพเนี่ยนะครับ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้กุ๊กกิ๊กอยู่ในงาน 44 ปีหนังสือของพ่อ โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งวันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กได้รับเกียรติเข้ารับโล่เกียรติยศด้วยค่ะ ไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ
ไลออนได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะในการให้ความรู้นะคะให้กับเยาวชนและทุกเพศทุกวัยนะคะจึงได้ จัดงานในวันนี้ซึ่งเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการสารานุกรมไทยก็มีวัตถุประสงค์นะคะรณรงค์ในการที่จะให้คนไทยรักการอ่านการเรียนรู้โดยการจัดสร้างห้องสมุดซึ่งณปัจจุบันนี้การจัดสร้างห้องสมุดได้จัดสร้างไปแล้วทั่วประเทศไทยนะคะจนบัดนี้ได้เปิดไปแล้ว 44 ห้องและอยู่ระหว่างดำเนินการอีกประมาณ 30 กว่าห้องค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือโล่เกียรติยศที่กุ๊กกิ๊กได้รับในวันนี้ค่ะอยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ปลูกฝังการใช้ภาษาไทยนะคะที่ดีรวมถึงการรักการอ่านให้กับน้องๆเยาวชนนะคะเพราะว่าหนังสือคือแหล่งความรู้ที่อ่านได้ทั้งครอบครัวค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่กุ๊กกิ๊กได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะนั่นก็คือรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 ที่จัดขึ้นณหอประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ รางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 จัดขึ้นโดยมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเราไปร่วมชื่นชมพร้อมกับแสดงความยินดีกับบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 อาทิ ท่านปราโมทไม้กัด ดร.สันทัศน์โรจนสุนทร แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์รวมถึงเภสัชกรหริหะสุตระ วินิตเขตคำนวณ กับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ได้รับจากพณท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรี ประธานในพิธีครั้งนี้ค่ะ
สำหรับเรื่องวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยนั้นผมคิดว่ามีความสำคัญ แล้วพวกเราให้ความสำคัญกับมันน้อยไปหน่อย เราควรจะให้ความสำคัญกับมันมากกว่านี้ แล้วก็หลายประเทศ ที่เจริญได้ หรือว่าพัฒนาได้ก็ล้วนแต่มีใช้วิทยาศาสตร์นำก็ฝากพวกเราทุกคนว่าให้ช่วยกัน ดูแลเรื่องวิทยาศาสตร์ให้มากกว่านี้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวต่างๆ ที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงถูกใจท่านผู้ชมนะคะ หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ www.ntrmedia.com แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ